ติ๊กบิ๊กบราเธอร์งานเข้าทำงามหน้าทิ้งขยะกลางทะเล เจอชาวเน็ตถล่มวิจารณ์ยับ และล่าสุดนะครับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นก็งานเข้านะครับทำงามหน้าหนักอีกแล้วนะ ทิ้งขยะกลางทะเลจนเจอชาวเน็ตถล่มด่านะครับ โดยสาวติ๊กได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะกำลังกระโดดโลดเต้น พร้อมกับโยนช่อดอกไม้ทิ้งลงกลางทะเล จนชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเก็บขยะที่โยนในทะเลด้วยนะคะอีกด้วย หลังจากนั้นนะครับก็มีชาวเน็ตนะครับเข้ามาตอบกลับว่านะครับจะจ้องอะไรขนาดนั้นนะแล้วบางคนก็บอกว่าเยอะไปนะบางคนก็บอกว่าใช่ค่ะ และนี่คือความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน